สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง คัมภีร์หมากฮอสนะครับในช่อง YouTube แล้วก็ ในสื่อต่างๆนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็น แนวทางการเดินหมากฮอสวันนี้ก็จะนำเสนอในแต้มเดินหลังนะครับ แต้มนี้ก็คือแต้ม ห้าแต้มนะครับเป็นแต้มเดินหลัง เอาไว้สู้กับ ทางด้านมาตรฐานนะครับ ไม่แพ้มีความมันที่ว่าไม่แพ้แต้มสามตัวเรียงเลยทีเดียวนะครับ แนวทางการขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทางมั่นมาตรฐานขึ้นมานี้ นะครับแล้วเราก็ขึ้นไป ส่งนี้นะครับถ้าปกติสามตัวเรียงก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เราขึ้นเป็นอย่างนี้ส่งห้าแต้มนะครับตัวนี้ ที่เป็นวนตัวนี้เขาเรียกห้าแต้มนะครับ เราก็ เขาขึ้นมาเป็นมาตรฐานเราก็ขึ้นไป เข้ามาตรฐานมาเราก็ฉีกไปตัวนี้นะครับทีนี้ มาตรฐานส่วนใหญ่ที่เจอห้าแต้มก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นเก้าไปสิบสามนะครับ เก้าไปสิบสามทีนี้ จริงๆแล้วมาตรฐานก็สามารถรับกับทางด้านห้าแต้มได้หลายอย่างนะครับแต่วันนี้จะเสนอแนวทางที่ มาตรฐาน ใช้บ่อยนะครับเวลาเจอกับทางด้านห้าแต้มก็คือแต้ม ยี่สิบสี่มาสิบเก้านะครับเพียงแนวทางเดียวนะครับ ส่วนแนวทางอื่นๆเดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสก็จะมาทำเพิ่มเติมให้นะครับ หรือเข้าไปชมได้ที่ ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับมีนำเสนอเวลาแนวทางเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ พอเขาเดินยี่สิบสี่มาสิบเก้าเราก็เดินสองมาหกนะครับ จุดมุ่งหมายเราคือเราจะตัดตัวนี้ แล้วก็จัดตัวนี้เสร็จแล้วก็มายิงตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเขาขึ้น เราขึ้นสองมาหกเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะรับด้วยยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่ตรงนี้นะครับ เราก็ตัดนี่ อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเราอยากโจมตีทางนี้นะครับเพื่อไปกดอยู่หมายเลขยี่สิบสองเพื่อให้สองตัวเนี้ย เดินยากนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดกับหมายเลขสามสิบออกมาไม่ได้นะครับ ไปตกยี่สิบสองเสร็จแล้วเขาก็เดินยี่สิบสามมาสิบแปด เราก็จะเดินเจ็ดมาสิบนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงมานี่สามสิบสามมาเก้าเราก็เดิน สิบไปสิบสี่นะครับ เขาก็จะเดินสามสิบเอ็ดมายี่สิบเจ็ดมาลองรับตัวนี้นะครับก็ โดดกลับมาเราก็สิบสองไปสิบหกนะครับ เขาสิบแปดมาสิบสี่ เราสามมาเจ็ดดักทางไว้นะครับ สามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดไปสิบห้านะครับ เขาก็จะสามสิบมายี่สิบหกแต้มนี้เป็นแต้มที่พบกันบ่อยนะครับ อันนี้ก็จะเสมอกันไปนะครับ กินมาตกหมายเลขสองนะครับพอมากินตกหมายเลขสองปุ๊บ เราก็เดินยี่สิบสี่มายี่สิบ อ่ายี่สิบสี่มาสิบเขาก็จะเดิน เขาออกไม่ได้เขาต้องเดินมานี่เนาะทีนี้เราก็ให้เขากินไปนี่ แล้วก็เลื่อนมานี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเสมอกันเนาะแต่ผมจะไม่กินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะหยุดนะครับ ทีนี้เรามาดู อันนี้เป็นแยกหลักที่จะเสมอกันจะนำเสนอให้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูแยกอื่นๆบ้างเราต่อสิบสามมาสิบเจ็ดนะครับ เราก็ยิงไป กินหกไปตกหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ทีนี้เขาเดินยี่สิบสาม สิบแปดเราก็เจ็ดไปสิบ เขาทีนี้เขาเดินสมมติว่าเขาไม่ลงมานี่เนาะเขาเดินยี่สิบสี่มาสิบเก้า ให้เราเดินสิบเอ็ดไปสิบหกนะครับเขาก็ขึ้นนี้สิบห้ามาสิบแปดแล้วเขาก็กินตัวนี้ ทีนี้เขาก็เดินสิบสามมาเก้านะครับ ก็เดินสิบสามมาเก้าเราก็เดินยี่สิบสามไปยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบสองไปยี่สิบห้านะครับเพื่อไปเข้าฮอตนะครับ เขาเก้ามาหก เสร็จแล้วเราก็ยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้านะครับยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ทีนี้ตรงนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้เพราะว่าเขาจะตายหมดเขาโดนฆ่าหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็โดนฆ่านะครับก็เลยเข้าไม่ได้ ก็เลยต้องหยุดณตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราเข้ายี่สิบห้ามายี่สิบเก้าเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะเดินสามสิบเอ็ดมายี่สิบหกทำท่าว่าจะมาต่อฮอตเรา แล้วก็เดิน ยี่สิบเก้ามาสี่ดึงจังหวะดึงไปดึงมาอยู่ตรงนี้นะครับ สามสองมายี่สิบเจ็ด สามมาเจ็ด สามมาเจ็ดปุ๊บยี่สิบสามมาสิบเก้านะครับเดินมาตรงนี้ ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับสิบมาสิบสี่ ยี่สิบหกมายี่สิบสามนะครับ สี่มายี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่นะครับสิบสี่ไปสิบเจ็ด สิบสี่ไปเจ็ดต่อตรงนี้ไม่ได้นะเพราะเราจะกินสองตกนี่นะครับต่อไม่ได้นะครับ สิบสี่ไปสิบเจ็ด เข้าก็ไม่ได้เพราะว่าจะโดนจะโดนฆ่าเข้านี่ก็ไม่ได้ก็เลยต้องเดินยี่สิบสี่มายี่สิบ เราก็เดินสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดยิ่งแต่ทิ้งระยะไปเรื่อยๆนะครับยี่สิบมาสิบหก เราก็เดินยี่สิบเก้ามาสี่อันนี้แพ้แล้วนะครับตัวนี้มาถึงนี้นี่แพ้แล้ว เดินสิบเก้ามาสิบห้าสมมติว่าเขาเดินอย่างนี้เนาะ สิบเก้ามาสิบห้าเรากินให้เรากินสี่ไปยี่สิบเจ็ดนะครับ เขาก็อาจจะเดินมานี่นะครับให้เรากินหนึ่งเขากินสองตัวนี้เราก็ชนะนะครับ ชนะสบายๆเลยเพราะยังไงก็กักไม่อยู่นะครับ ทีนี้ มาดูแยกอื่นๆบ้างนะครับ อพอเขาขึ้น ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่เราก็ต่อต่อเหมือนเดิมนะครับต่อเข้าไป กินหกมาตรงหมายเลขยี่สิบสอง หกหมายเลขยี่สิบสองอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาเดินสมมติว่าเขาเดินสิบสามมาเก้าดิ่งลงมาเลยเราทำไงให้เราล่มเลยนะครับ ให้เรา หนึ่งมาหกกินปุ๊บทีนี้ เราเดินเจ็ดมาสิบอย่างนี้ กินไปทางนู้นนะครับ กินไปให้เขากินกลับมาเพื่อที่ เราจะไปเข้าฮอตได้ยี่สิบสองไปยี่สิบห้า เขายี่สิบสามมาสิบเก้านะครับยี่สิบสามมาสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเก้าไปยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้า สามเอ็ดมายี่สิบหกนะครับ เราสิบไปสิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบสามเตรียมจะมาฆ่าฮอตถ้าเรามานี่เขาก็คงต่อ ต่อเนาะอ่า ทีนี้ เราก็เดินยี่สิบเก้าไปแปด มาลงตรงนี้ก่อน ยี่สิบเก้าเดินมานี่ไม่ได้นะเพราะว่าเราจะกินกินสามเลยไม่ได้นะครับค่าฮอตไม่ได้ ยี่สิบเก้ามาแปด เขาก็สามสองมายี่สิบเจ็ด อุดไว้ก่อนเราก็แปดไปสิบสอง แปดสิบสองไม่มีตัวเดินออกไม่ได้ก็ต้องเดินมานี่ก็โดนสาม หนึ่งสองสามแค่นี้ก็ชนะนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู แยกที่แตกต่างออกไปบ้างนะครับ ย้อนมาไกลนิดหนึ่งนะครับยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ เราก็เก้าไปสิบสาม ยี่สิบสี่มาสิบเก้า สองมาหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่ สิบสามมาเจ็ด อ่าตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวโทษทีแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ายี่สิบแปดยี่สิบสี่ จังหวะที่ยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ เก้ามาสิบสามนะครับยี่สิบสี่มาสิบเก้า สองมาหก อ่าทีนี้โอเคเพราะว่าตรงนี้เหมือนเดิมเนาะอ่า สามสองมายี่สิบแปด ต่อเหมือนเดิมนะครับต่อเหมือนเดิมคล้ายๆกัน แต่ทางมาตรฐานเดินไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ เขายี่สิบสามมาสิบแปด เราเจ็ดไปสิบ นะครับเขาสิบสามมาเก้า เราก็สิบไปสิบสี่กินสองนะครับเขายี่สิบเจ็ดยี่สิบสามอุดไว้ เราก็หนึ่งไปหกให้กินอย่างนี้มาตกหมายเลขสอง เราก็สิบสี่ไปเจ็ด สิบเจ็ด พูดง่ายๆว่าทำร่ม นะครับ พอเขากินสามสิบกลับมา ตรงนี้เราก็เดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้านะครับ สิบแปดมาสิบสี่จะมาเข้าฮอต ยี่สิบห้ามาสามสิบไล่กิน อ่ายี่สิบสามมาสิบแปดหนีออกมา สามสิบยี่สิบสามจับท้ายนะครับ ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ สิบเจ็ดยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสี่มายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบห้า ยี่สิบมาสิบหก ตัดออกก่อนนะครับแล้วก็สิบสี่มาเก้า จะมาเข้าฮอตเราก็เดิน สิบสองไปสิบเก้าอุดไว้ก่อน เก้ามาห้าแล้วก็นี่มาหนึ่งแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมาเส้น ก่อนเข้าฮอตอยู่ดีนะครับ มาดูแยกที่แตกต่างออกไปนะครับ หนึ่งขึ้นมาแล้วก็ สองมาหก สามสองมายี่สิบแปดก็ต่อเหมือนเดิมนะครับต่อเหมือนเดิม กิน หกกินไปหมายเลข ยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง ทีนี้เดินยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ ให้เราเดินเจ็ดไปสิบนะครับ ยี่สิบสี่มาสิบเก้าเดินยาวออกมา สิบไปสิบสี่ ทำท่าจะไปเข้าฮอตเขามาเข้าฮอตสิบสามมาเก้าแล้วก็สิบสี่ไปสิบเจ็ดคิวไปนะครับ ยี่สิบสามมาสิบแปด สิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดนะครับทีนี้สมมุติว่าจังหวะนี้ จังหวะที่เราเดินสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดแล้วถ้าเขาเดิน สิบเก้ามาสิบห้าให้เราเดินอย่างนี้นะครับเขากินหนึ่งแต่เรากินสามเลย หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็ จะแพ้เราไปนะครับเพราะว่า ตัวนี้เข้ากินปุ๊บ เราก็มาดักทางนี้ตัวนี้ไว้นี่ก็ได้นะครับทีนี้ ถ้าเขามากินนี่แต่ว่าเพราะว่าฮอตฮอตออกไม่ได้เนาะ ฮอตออกต้องโดนกินอันนี้ก็จะโดนกินอันนี้ก็จะโดนกินก็เลยต้องเข้านี่ถ้าเข้านี่ให้เราไปนี่นะครับ ให้เขากินก่อนแล้วเราก็ดึงย้อนกลับมาอย่างนี้ แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับโอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขา จังหวะนี้ที่เราไปแล้วเขาเขาไม่เข้าตัวนี้ สมมติว่าเขารู้เนาะ เขาเดิน ทีนี้เขาเดินสิบแปดมาสิบสี่ ให้เราเดินสามมาเจ็ดขวางไว้นะครับเขาเดิน เก้ามาห้าให้เราเดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้า สิบสี่มาเก้า สิบเอ็ดไปสิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามอุดไว้นะครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามอุดไว้ ทีนี้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามอุดไว้แล้วเราเดินยี่สิบห้ามายี่สิบเก้าเข้าฮอตนะครับ เขาเดินเก้ามาหกเส้นไว้อย่างนี้ เส้นไว้ก็เข้าฮอตไม่ได้ เพราะว่าเข้าฮอตยังไงก็โดนฆ่านะก็เลยต้องเดินสามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดทีนี้เราเดินสิบมาสิบสี่นะครับ เขาเดินยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่ เราเดินเจ็ดไปสิบ ยี่สิบสี่มายี่สิบ เราก็เดิน ดึงตัวนี้ยาวมานะครับก็ กินสองแล้วก็เข้าฮอตไม่ได้อยู่ดีก็แพ้ไปนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะมาดูแยกต่อมานะครับ อ่ะยังอยู่ในชุด สามสองมายี่สิบแปดโดนตัดเหมือนเดิมนะครับโดนตัดเหมือนเดิม อ่า กินไปตกหมายเลขยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่อ่าทีนี้ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่ เราเจ็ดไปสิบนะครับ เขายี่สิบสามมาสิบแปด เราสามมาเจ็ดนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด สิบไปสิบห้านะครับสิบไปสิบห้าสิบแปดมาสิบสี่หนีออกมา สิบห้าไปสิบแปดนะครับ ยี่สิบสี่มาสิบเก้า ยี่สิบสี่มาสิบเก้าเราก็เดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้าเส้นเส้นให้กินอย่างนี้นะครับ กินมาหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วก็เดินสิบแปดไปยี่สิบสองเพื่อไปเข้าฮอต เขาเดินสิบสี่มาเก้าลงมามันจะมาเข้าฮอต ยี่สิบสองไปยี่สิบหก เก้ามาห้า ยี่สิบหกมาสามสิบเข้ากินก่อน อ่ายี่สิบเจ็ดมายี่สิบสามอุดไว้นะครับ เจ็ดไปสิบ เจ็ดไปสิบปุ๊บสิบสามมาเก้า สิบสามมาเก้าก็สิบไปสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ได้กิน สามยาวๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแยกต่อไปนะครับ อืม ขึ้นมาเก้ามาสิบสามอย่างนี้นะครับทีนี้ เก้ามาสิบสามปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาเริ่มต้นเลยนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสาม แปดมาสิบสองนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เก้ามาสิบสาม ยี่สิบสี่ สิบเก้านะครับยี่สิบสี่ สิบเก้าเหมือนเดิมสองมาหก แล้วก็สามสองมายี่สิบแปดก็โดนเหมือนเดิมนะครับยังโดนเหมือนเดิมอยู่ ไปตกหมายเลขยี่สิบสองนะครับตัวหมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ เจ็ดมาสิบนะครับ ยี่สิบสาม สิบแปด สามมาเจ็ด สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดคล้ายๆเดิมนะครับแล้วก็เดินสิบมาห้า สิบมาสิบห้า สิบแปดมาสิบสี่ สิบห้ามาสิบแปด อ่าสิบห้ามาสิบแปดจังหวะนี้เมื่อกี้เข้ามานี่เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาออกทางนี้ล่ะ ยี่สิบสี่มายี่สิบเราก็เดิน ยี่สิบสองไปยี่สิบห้าอุดเหมือนเดิมแล้วก็สิบแปดไปยี่สิบสองนะครับ สิบแปดมายี่สิบสองขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ สิบสามมาเก้า สิบเก้า สามมาเก้าทีนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า เก้ามาห้านะครับยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้า สิบสี่มาเก้า ยี่สิบเก้ามายี่สิบสองนะครับ เก้ามาหกให้กิน ให้กินปุ๊บทีนี้ห้ามาหนึ่งเข้ากินเลย พอเขากินงี้ปุ๊บเราดึงยาวให้เขากินสองเลยนะครับเราก็กินหนึ่งตัวนี้ อ่ายี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดลงมาด่วนที่จะเข้าฮอต สี่มาสิบแปด ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่หลบนะครับ สิบแปดไปห้าดึงมาทางนี้ก่อน สิบเจ็ด สิบสาม ห้ามายี่สิบเจ็ดออกนี่ไม่ได้จะโดนกิน ก็ต้องยี่สิบสี่มาสิบเก้านะครับ ยี่สิบเจ็ดมาสิบแปด เอ่อทำอะไรไม่ได้เนาะตัวนี้ก็เดิน เดินไหนดีสิบเก้ามาสิบห้าหลบมาทางนี้เพื่อลงมาสิบสามมาเก้าได้ นะครับสิบสามมาเก้าแล้วก็เดินสิบเอ็ดไปสิบห้าลงมานี่ปุ๊บก็มานี่นะครับ เส้นเส้นปุ๊บ เราก็กินไป เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับโอเค ทีนี้เราก็มาดูแยกอื่นๆกันบ้างนะครับ เผื่อมีเขาเดินเนาะนอกเหนือจากที่ แนะนำวิดีโอเข้ามานะครับ ทีนี้สมมติเราเอาเริ่มต้นเลยทีนี้ ขึ้น แปดมาสิบสอง ยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ใช่ไหมครับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เก้ามาสิบสาม ทีนี้สมมติว่าเราเดินจังหวะเดินเก้าสิบสามเข้ามานี่ปุ๊บแล้วเราตั้งท่าจะยิงอย่างนี้ทีนี้เขาปิดเพราะว่าเข้ามานี่ไม่ได้เนาะมานี่จะโดนสามนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับเติมเติมเติมอันนี้สบายเลย ทีนี้สมมติว่าเขาขึ้นสามสิบมายี่สิบหกอุดไว้จะทำยังไงอุดไว้ให้เราขึ้นหกไปเก้านะครับเขาเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ เพราะว่าเขามาเขาต่อมานี่ไม่ได้เขาโดนเขาโดนสองหลัง อย่างนี้นะครับโดนสองหลังอย่างนี้ ต่อไม่ได้ต่อต่อแพ้แน่ๆนะครับก็เลยเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ให้เราเดินสิบมาสิบสี่ให้เขาเข้ามานะครับสิบเก้ามาสิบห้า สิบเก้ามาสิบห้าเราต่อเราต่ออย่างนี้นะครับกินสามมาตรงหมายเลขสิบสอง อ่ายี่สิบสี่มาสิบเก้านะครับ ยี่สิบสี่มาสิบเก้าทีนี้ เดิน หนึ่งมาห้านะครับถ้ามานี่ก็จะโดนยิงตัวนี้ มานี่ก็จะโดนยิงตัวนี้ก็เลยมาไม่ได้นะครับ จังหวะที่เดินหนึ่งมาห้าเขาเลยต้องเดินสามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วก็เดินสิบหกไปยี่สิบ เขาสิบเก้ามาสิบห้านะครับ เราเดินสิบสี่ไปสิบเจ็ด ยี่สิบสามมาสิบเก้า สิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่เบี่ยงไปกินกลับมาหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบห้าหลุดเข้าฮอตแล้วนะครับ สิบเก้ามาสิบหก ต่อออกมาทางนี้นะครับ กินยี่สิบสามมาสิบหกยี่สิบห้ามายี่สิบเก้านะครับ สิบห้ามาสิบเอ็ด เก้ามาสิบสี่สวนเลยนะครับ เก้ามาสิบสี่สวนเขาก็กิน ถ้ากินนี่เรากินสองต่อเนาะเขาเขาก็ไม่คุ้มนะครับเขาแพ้ เขาเลยต้องกิน สิบแปดมาเก้าอย่างนี้นะครับสิบแปดมาเก้าอย่างนี้เราก็กินยี่สิบสอง มาหมายเลขแปดกินมาทางนี้นะครับเขาก็จะเข้าฮอตพอเข้าฮอตเราก็จับนี่ อันนี้ก็จะแพ้ไปอย่างง่ายดายนะครับ ทีนี้ จังหวะที่เขาเดิน สามสิบ ยี่สิบหกให้เรา เดินหกมาเก้าทีนี้เขาเดินสามสองมายี่สิบแปด เราก็เดินสามไปแปด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เราเดินสิบ สิบสี่นะครับ สิบเก้ามาสิบห้า สิบสี่ไปสิบเจ็ด ยี่สิบสามมาสิบเก้า ยี่สิบสามมาสิบเก้าแบบนี้ให้เดินเก้าไปสิบสี่นะครับกินมาอย่างนี้ สิบเอ็ดกินไปยี่สิบห้านะครับ สิบเก้ามาสิบห้าเราเดินยี่สิบห้ามายี่สิบเก้าอันนี้ก็จะชนะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าโอเคทีนี้ ย้อนมาอีกนะครับ สามสิบ ยี่สิบหกอีกครั้งหนึ่ง หกมาเก้า สามสองยี่สิบแปด สามมาแปด ยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ สิบมาสิบสี่นะครับสิบมาสิบสี่ยี่สิบสี่มายี่สิบ หนึ่งมาห้านะครับ หนึ่งมาห้ายี่สิบมาสิบหก ให้กินอย่างนี้นะครับให้กินออกไปอย่างนี้ แล้วก็เดินสิบเก้ามาสิบห้าเพื่อมาเบียดเรา สิบสี่มาสิบเจ็ดนะครับ สิบห้ามาสิบเอ็ดกะให้เรากินทางนี้แต่เราไม่ต้องกินเรากินเจ็ดไปสิบหกนะครับ เจ็ดไปสิบหกแล้วเขาเดินสิบแปดมาสิบห้าเพื่อมาเข้าฮอต สิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ด สิบห้ามาสิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า สิบมาเจ็ด เก้ามาสิบสี่นะครับ เจ็ดมาสามเข้ากินเรา แล้วก็ยี่สิบห้ามาสามสิบ อย่างนี้กินมานะครับ แล้วก็สิบหกไปสิบเก้า กินมาหมายเลขสิบหกแล้วก็กินสามสิบไป สามสองแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะโดนกินฟรีแล้วก็เดินสิบหกมาสิบเอ็ด เรากินแปดไปสิบห้านะครับ เจ็ดมายี่สิบเอ็ดแค่นี้ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ฝั่งไหนก็ได้เปรียบเต็มๆอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ แนวทางอาจจะไม่ครบทุกแยกทุกตอนนะครับแต่ก็ ถือได้ว่าให้เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับแล้วกันศึกษา ให้เป็นแนวทางสำหรับศึกษานะครับทีนี้ย้อนมามีอีกสักแยกไหมที่จะทำได้นะครับ เก้ามาสิบสาม สมมุติว่าเขาไม่ขึ้นมาเอาคร่าวๆเนาะสามสองมายี่สิบแปดเราเล่นงานอะไรได้บ้างให้เราขึ้นสิบเอ็ดไปสิบหกนะครับเขายี่สิบสี่ มาสิบเก้า สิบหกไปยี่สิบ สามเอ็ดมายี่สิบหก สองมาหกตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับสามสิบมายี่สิบห้า สามสิบมายี่สิบห้าทีนี้เราก็เดินหกไปเก้านะครับ เขาสิบแปด สิบห้า เราเดินหนึ่งไปหกอุดไว้อย่างนี้นะครับ ยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ด สามไปแปด ยี่สิบสามมาสิบแปด สิบ สิบสี่เข้ากินสองนะครับ ยี่สิบหกไปยี่สิบสามอุดไว้ เจ็ดไปสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดไปสิบเอ็ด ยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ สิบสามไปสิบเจ็ดกินให้กินไปเลขสิบสามอย่างนี้ แล้วก็เดินสิบเอ็ดไปสิบหกนะครับทีนี้เขาต่อยากแล้ว จังหวะนี้เขาต่อยากตัวนี้ก็ไม่ได้เรากินสอง เรากินสองนะครับทีนี้เขาเดิน เขาเดินยี่สิบเอ็ดมาสิบเจ็ดให้เรากินฟรีๆหนึ่งตัวกินไปนะครับ แล้วเขาก็ต่อตัวนี้สิบแปดมาสิบสี่เขาต้องยอมต่อตัวนี้นะครับเพราะว่า พอกินไปเพื่อต่อนี้ก็ไม่ได้อีกแหละ มันไม่ได้ไม่ได้อะไรไปต่อมาก็กินสองเฉยๆก็เลยต้องต่อตัวนี้แต่ว่าก็โดนสองหลังอยู่ดีนะครับกินไปตกหมายเลขสามสิบสอง ทีนี้เขาเดิน สิบสี่ไปสิบเพื่อแลกกับตัวนี้นะครับแล้วก็ได้เข้าฮอต กินมาเข้าฮอตหมายเลขหนึ่งนะครับ กินมาเข้าฮอตหมายเลขหนึ่งทีนี้เราเดินยี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ด แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าชนะนะครับต่อให้เขาต่อได้ก็ช่างไม่มีอะไร เขาเดินสิบห้ามาสิบ แล้วก็เดินสามเอ็ดไป สามเอ็ดไป สิบเจ็ดไล่กินเขาเดินสิบมาหก เรา แปดไปสิบเอ็ดนะครับ ถ้ามานี่ก็จะโดนสองอย่างนี้ นะครับถ้ามานี่เนาะ ทีนี้เขาก็ต้องเข้า หกมาสอง แล้วก็สิบเจ็ดไปสามเอ็ดนะครับกินกลับไปกลับมา ตรงนี้ก็จะชนะไปนะครับโอเคนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือ แนวทางคร่าวๆในการเดินแต้ม ห้าแต้มพบกับทางด้านมาตรฐานนะครับจริงๆแล้ว ก็ยังมีอีกหลายทรงยังมีอีกหลายแยก ที่เป็นแนวทางเดี๋ยวจะมีเวลามีโอกาสเดี๋ยว ทำให้ชมนะครับเป็นชุดเต็มๆแบบนี้หลายๆแยกแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คือเป็นแนวทางตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียว เท่านั้นจริงๆแล้วมาตรฐานก็สามารถรับได้อีกหลายอย่าง สามสองยี่สิบแปดก็มีสามเอ็ดยี่สิบหกก็มีนะครับหรือรูปอื่นๆที่สามารถเล่นกับห้าแต้มได้ เดี๋ยวจะ เวลามี มีเวลามีโอกาสเดี๋ยวทำให้ชมนะครับขอบคุณครับ